ในส่วนของ 5 มาตรการ
เขาบอกว่ามันมีการพอเปิด
นะ
Phuket Sandbox แล้วเนี่ยมันจะต้องมีแผน
เผชิญ
เผชิญเหตุรองรับเผื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีการระบาดไหมมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นไหม
ครับ ครับ
ก็จะได้ไปเสริมทัพในเรื่องนี้เขาว่ายังไงบ้าง
เตรียมเอาไว้ 5 มาตรการเลย
โอ้โหค่ะ
นะครับในเรื่องของทางสาธารณสุขรวมทั้งแผนเผชิญเหตุ นะรองรับ Phuket Sandbox เสริมศักยภาพป้องกันและก็สอบสวนโรค
ค่ะ
อันนี้ก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ
ค่ะ
โดยท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล นะครับก็ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต บอกว่าการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีที่ภูเก็ตนะเมื่อวานเนี้ย เป็นการติดตามความพร้อมของมาตรการด้านต่างๆในการรองรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตามโมเดล Phuket Sandbox ซึ่งหากดำเนินการได้ราบรื่นประสบความสำเร็จก็จะเป็นแนวทางการดำเนินการด้านสาธารณสุขสำหรับพื้นที่ที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวอื่นๆ ต่อไป สำหรับมาตรการทางการแพทย์และสาธารณสุขมี 5 มาตรการนะครับก็ประกอบไปด้วยมาตรการที่ 1 ด้านวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนให้ได้ตามเป้าหมายคือ70% มาตรการที่ 2 ก็คือการคัดกรองคนเข้าเมืองโดยผู้ที่มาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่เสี่ยง ทั้งด้านอากาศด่านบกเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ด่านท่าเรือเนี่ยบอกว่าจะต้องได้รับวัคซีนครบ2เข็มหรือว่ามีผลตรวจคัดกรองโควิด
อืม
-19 ในเวลา 72 ชั่วโมงเอามายืนยันด้วยนะครับส่วนมาตรการที่3เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เป็นการเฝ้าระวังเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงและก็ชุมชนเสี่ยง แล้วก็สุ่มตรวจต่อเนื่องอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งหนึ่งนะครับส่วนมาตรการที่4เนี่ยบอกว่ามีความพร้อมในการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้รับวัคซีนตามเงื่อนไขและก็ตรวจหาเชื้อซ้ำอีก3ครั้งก็คือวันแรกที่เดินทางมาถึง
ค่ะ
วันที่ 3 ถึง 5 อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
วันที่ 13 ถึง 14 อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มาตรการที่5เนี่ยด้านการรักษาพยาบาลก็จะมีการเตรียมเตียงและก็ห้อง ICU รองรับผู้ป่วยประสิทธิภาพสูงเทียบเท่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่เลย
อืม
สำหรับในส่วนของแผนเผชิญเหตุกรณีเกิดการระบาดขึ้น ก็จะมีการพิจารณาดำเนินการตั้งแต่ปรับลดกิจกรรมลงกำหนดให้ เที่ยวในเส้นทางที่กำหนด แล้วก็ทำกิจกรรมในพื้นที่ที่พักไปจนถึงยุติโครงการตามเงื่อนไขตามสถานการณ์ระดับ 5 เลยนะครับอันนี้ก็เตรียมความพร้อมไว้หมดเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ
ค่ะ อืมตั้ง5มาตรการนะและที่สำคัญที่สุดเรื่องของการฉีดวัคซีนนี่แหละเพราะว่ามันต้องฉีดแบบว่าให้เยอะที่สุดนะคะเพื่อที่จะรองรับการเปิดแล้วก็ที่สำคัญ120วันเนี่ย
ใช่ครับ อ๋อ อ่าฮะ ครับ
ที่เราจะเปิดด้วยนะคะ